สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ จะมารีวิวเจ้า Victor ให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ขี่อันนี้ขี่ลมชิวๆนะขี่ไปกินกาแฟเราต้อง test รถก่อนส่งลูกค้านี่ไง หล่อไหมทรงหล่อนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาความรุนแรง ไม่สุภาพ ไม่เหมาะสม จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรได้รับการแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมรัชดาชาแนลอีกเช่นเคย พี่เหมือนพี่บ่าวไม่ได้ไม่ใช่นั่นมันช่องเขานี่มันช่องเรา วันนี้ได้เอา ผมจะเอา Victor ตัวแรงตัวแดงทำไมเราซื้อแต่สีแดงอ่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์
ซื้อสีแดงมาเอามาขายให้ หรือว่าใครที่สนใจมาคุยกันได้ผมจัดให้แต่มันเป็นสีแดงล้อน้ำเงินนะครับ ถามว่าใครที่ยังไม่มีรถไปทริปน้ำไม่อาบนี่ผมเอามาให้ ถูกๆเลยแล้วก็เอามารีวิวให้ด้วยว่าขี่ได้เอาไปขี่ไม่ได้
ขี่ได้จริง
ขี่ไม่ได้ไม่ต้องส่งรถเหมือนลูกค้าท่านอื่นหรือว่าคนอยากซื้อรถนะครับขายรถนะครับไม่ใช่ย้อมแมวแล้วก็ขายให้ลูกค้าไปนะครับยิ่งพ่อค้าล่าสุดที่เห็นเฟซ ตอกเลขโคงสลับกันมามั่วซั่วตัวเขียวนะครับแต่อันนี้คือทะเบียนขาดปี66คือปีหน้าเลยนะครับต่อภาษีขาด ไม่ขาดเลยปีหน้าขาดนะครับ สภาพดีเดี๋ยวพาไปดูเจ้า Victor แดงคันนี้
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
ก็มีอะไรดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคย GDT 99 ของแท้ของจริงต้องมีแอดนำหน้า 1 บาทก็เล่นได้ มีเกมให้เลือกมากกว่า 3,000 เกม สมาชิกใหม่ลุ้นรับโบนัสสูงสุด 1,000 บาท ถ้ามาจากผมได้รับโบนัสทันที 20% จากยอดฝาก แล้วเขายังรองรับ True Money Wallet ด้วย แอดไปเลย GDT 99 ตามไป
เรื่อย
ใครอยากรู้เกี่ยวกับประวัติรถคันนี้เหรอใส่อะไรมั่งใช่ปะ ก็ประมาณแบบว่า เครื่อง ภาษีเอาภาษีก่อนภาษีขาด66แน่นอน นะรับประกันก็คือมีเล่มเขียวอะไรคือครบทุกอย่างพร้อมโอนลอยมาเรียบร้อยแล้ว
เครื่องซิ่งนะครับเครื่องซิ่งชักเครื่องซิ่งแล้วก็เสื้อ1855ไม่ปอกนะครับคันนี้ไม่ปอกครับผม แข้งเบิก โครงสี 2K ชุดสี 2K นะครับทำมาเนียนกิฟนี่ครับตามดู ที่สีได้เลยถ้าไม่ถูกใจมาดูตัวรถจริงๆครับค่อยเอาไปนะครับแล้วก็ โครงไมมิเนียมโครงไมมิเนียมมีหูช้าง แล้วก็ ปั๊มบนล่างแท้มันของเดิมอยู่แล้วจานก็จานเดิมนะครับท่อเป็นของ อะไรอ่ะ ท่อของนี่เลยไอ้ มันไม่บอกว่ะ นี่ท่อก็ของนี่แหละนะเกียร์โย
WRC
งของ มันของ TFR เป็นแกนยาวนะครับไว้จับไว้เบรกเบาอาจจะเบาเป็นทรงซิ่งไปแล้วนะครับ ล้อโมลาด ดุมแดดแท้นะครับเกียร์โยงเบิก ท่อ WRC ปลายดิบ ถัง 2T บิเนียม ยังมีถังออโตลูปอยู่นะครับทุกคนก็ยังมีถังออโตลูปแฮนด์ CNC มานะครับ CNC มา ประกับซ้าย KLX แท้ นะครับ หูช้างก็บิเนียมแล้วนะครับหม้อน้ำบิเนียม นี่ครับ ก็คือไม่มีอะไรมาก เบาะก็ของผู้ลังสิต เบิกได้ขอได้นะครับ ทำมาเยอะแล้วคันนี้ สายถักเอิญหูช้างมิเนียมคัด NSR แท้แผงคอ ZX แท้แฮนด์ SRX นะครับที่ว่าอันนี้มาแหละที่CNC มา ฝาถัง ไม่เขียนมายางนี้ไม่น่าเขียนมานะน็อตเลดทั้งคัน นะครับโอเคนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเอกสารครบแน่นอนรถคันนี้ทุกคน ตามนี้เลยครับลีด บีฟอสนะครับ ใบแท้ครับผมคาบูมียี่ห้อนะไอมีรหัสนะคาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ คาบูเคเหลี่ยมเล็ก มีรหัสอยู่เดี๋ยวแป๊บ รหัส K617 ครับผมทุกคน นะครับไฟ E7 นะครับแข้งเบิกนั่นแหละพูดแล้วพูดอีกแข้งเบิกแน่นอนไฟ E7 ไฟ E7 นี่คือซิ่งได้แล้วเครื่องซิ่งเลย
แล้ว ถ้าเขาจะมาดูรถติดต่อคุณได้เลยใช่ไหมคะ
ติดต่อผมได้เลยนะครับส่วนใครจะซื้อรถซื้อสดเนี่ย ถูกใจเรามาคุยกันเดี๋ยวมีของแถมให้เป็นเสื้อ
รถได้รถใช่ไหม
ใช่ เอารถไปเดี๋ยวเสื้อจัดให้ติ๊กเกอร์จัดให้พูดถูกคอลดให้อีกลดให้อีกลดให้อีกนะครับแล้วส่วนใครที่อยากผ่อน อายุ17 18มึงไม่ต้องทักไปหาเจ๊ทรายนะทุกคนไม่ต้องทักไปหาเจ๊ทรายเพราะว่า มันด่าวนะมันด่าพวกมึงนะ เพราะว่าใครอยาก
มีหน้าที่เรียนก็เรียนไปก่อน
ใครมีหน้าที่เรียนไปก่อนบางคนมีเมียแล้วนะ
อ๋อ
17 18 15 16มีเมียแล้ว
อ๋อ
ก็ใครอยากซื้อสดอยากผ่อนอยากอะไรทักไปหาเจ๊ทรายหรือทักมาหาผมได้เลยถ้าอยากดูรถตัวจริง มาหาผมได้เลย ธัญญะคลอง6ถูกใจเอาไปไม่ถูกใจจอด
อืม
ขี่รถกลับบ้านไปไม่ได้เข็นมาแล้วมาสตาร์ทให้นี่คือไกลจากบ้านเนี่ยนะขี่มาเพื่อมารีวิวให้ดูว่ารถคันนี้ขี่ได้ ก็คือ เครื่องดีเลยอ่ะนะเครื่องดี ก็คือรับประกันดีกว่าเอาที่อื่นว่าขายแล้วขายขาดแต่ผมขอรับประกันตลอดชีวิตว่าผมรับประกันเองผม service เองดีกว่าซื้อรถจากผม service เองนะครับทุกคน คันนี้เอาไปเลย แถมเสื้อด้วย แถมเสื้อด้วยคันนี้ใครอยากได้ตอกเลขคอมากับเล่มก็คือเหมือนตอกมา
บางคนถามว่าซื้อคันนี้ขอแถมเป็นหมาได้ไหมคะ
ย้อมมา ไม่ได้ ลูกรักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
รักมากเลยตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละใครอยากได้มา อุดวาล์วมาแล้วนะ วาล์วอุดมาแล้ว
ก็เดี๋ยวให้คุณเมลายไปลองให้ดูได้ไหมคะ
น็อตเลสทั้งคัน เดี๋ยวไปขี่ให้ดูโอเค นี่วิธีไฟเลี้ยวเราถ้าไม่มีไฟเลี้ยวเราต้องทำอย่างนี้ ตามมาตามมา ตากล้องตามมาเนี่ย ใครโทรมาอีกวะเนี่ยบอกขี่รถอยู่ เราต้องไป แต่คุ้มแน่นอนใครได้ไปคันนี้คุ้ม มีสาวๆยิ้มให้ด้วยเมื่อกี้นี้ เห็นไหมใครผ่านแวบเมื่อกี้เห็นสาวๆยิ้มให้ไหม คนมันหล่อทุกคนสจก็สจเถอะ อันนี้สข
อันนี้คือเป็นการรีวิวใหม่นะคะให้โลกจำเหรอ
เราต้องขี่ให้ลูกค้าดูไงว่ารถมันขี่ได้จริง
รีวิว
ไม่ใช่ส่งรถลุยๆไล่ๆไปไม่ใช่ พี่หมูลงไปทำไมอ่ะ อะไร
พี่หมู
เจ็บไหมลูกมานี่นี่
มาเร็วเร็วเร็ว
ไหนดูลูกนี้เป็นแผลเปล่า ไหนลูกเป็นแผลเปล่าตกเหรอ ไหนไหนไหนป๊าป๊าดูดิเจ็บไหมลูกจุกเลยลูกกู ดับเครื่องก่อนนะ ไปไหนตรงไหนตรงไหนเจ็บไหมลูก เจ็บเลย แล้วตกได้ไงอ่ะทีหลัง
ไม่รู้มัน
ตกได้ไง
หนูจะถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้อยู่ โอ
ไหนไหนบอกมาเห็นไหมว่าแล้วป๋าห่วงอย่างนี้แหละมันชอบดันพี่หมูอ่ะ
้
เป็นตรงไหนไหมลูก
ไม่รู้
เจ็บไหมลูกดีนะรถช้า ไหนดูแผลก่อนดู
ดีนะใส่เสื้อไหมพรมมาพี่หมู
เจ็บไหมลูก
โอ้
เจ็บไหม
เอามีขอโทษเราไม่ได้อ่านี่มากินน้ำด้วย
โอ้ย เอ้ายังไม่วางอีก นั่นแหละครับทุกคนตามนั้นแหละตามที่พูดไปแล้วครับว่ามีอะไรอะไรมั่งใครอยากดูตัวจริงก็เข้ามาดูได้เลยครับ นะครับใครชอบไม่ชอบเข้ามาดูเข้ามาคุยกันได้ผมลดราคาให้ผมลดราคาไปทักมาถามราคาก่อนไม่เอาไม่เป็นไรแค่ทักพิมพ์เฉยๆไม่เป็นไรครับผมมาดูได้นะครับต่อไปผมจะเอารถอะไรมาขาย ติดตามด้วยนะครับเพราะคันนี้ต้องไปก่อนนะครับใครอยากได้มาเลยสีเลี่ยมๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพราะผมจะเอารถมาขายแล้วต่อไปเนี่ยใครอยากดาวอยากผ่อนทักหาเจ๊ทรายเลยครับ ตามลิงก์ตามเพจเลยเจอกัน let's go.